สวัสดีเช้าวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ที่จะมีการอัปเดตภาวะการเงินการลงทุน ปัจจัยที่มีผลกระทบ รวมถึงเทรนด์สำหรับการลงทุนโดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู โอ บี เค เหียน Fund ค่ะ วันนี้ค่ะจะมี สอง ประเด็นใหญ่นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกนะคะ โดยเมื่อคืนนี้ค่ะ World Bank ค่ะ ก็มีการประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจโลกนะคะ ที่คาดว่าอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนะคะ และอาจจะกำลังมีการชะลอตัวลงนะคะ หลังจากที่ดอกเบี้ยเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับจำนวนของผู้ขอสินเชื่อที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ทำให้ต้นทุนเนี่ยก็เลยมีการปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็กลายเป็นปัจจัยกดดันนะคะ ทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมีแนวโน้มจะชะลอตัวลงค่ะ นอกจากนี้ค่ะในระยะถัดไปค่ะจะมีการใช้มาตรการเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ ก็เลยทำให้สภาพคล่องในตลาดโลกเนี่ยอาจจะเกิดความตึงตัวที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นปัจจัยกดดันต่อการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกในครึ่งปีหลังนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะในโมเมนตัมที่เศรษฐกิจยังไม่ได้ ยังมีความเป็นไปได้ยังคงแข็งแกร่งอยู่นะคะ ทาง World Bank ก็เลยมีการปรับ จี ดี พี โลกนะคะ มีการเพิ่มขึ้นนะคะ จาก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากที่คาดไว้ในเดือนมกราคม แต่ก็มีการปรับลดการเติบโตในปีหน้านะคะ จาก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาที่ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ World Bank เนี่ยเขามองว่าการเติบโตทั่วโลกเนี่ยคาดว่าจะชะลอตัวลงอย่างมากในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ และจะอ่อนแอต่อเนื่องนะคะ ไปจนถึงปีหน้าค่ะประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของนโยบายการเงินนั่นเองนะคะ ที่เข้มงวด แล้วก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของ Bank Stress นะคะ ก็จะเป็นสองปัจจัยหลักๆที่กดดันให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยอ่อนแอลง แม้ว่าในสัปดาห์หน้านะคะ เฟดอาจจะหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่ว่า อี ซี บี ค่ะ ก็ยังมีแผนที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปอีก ยี่สิบห้า basis point เพื่อกดเงินเฟ้อนะคะ รวมถึง บี โอ อี ด้วยค่ะ แรงกดดันเรื่องของต้นทุน การเงินนะคะที่สูงขึ้นค่ะ และการปล่อยสินเชื่อที่เข้มงวดขึ้นเนี่ยก็จะกระทบกับตลาดพัฒนาแล้วนะคะ รวมถึงประเทศพูดง่ายๆประเทศกำลังพัฒนาแล้วก็พัฒนาแล้วเนี่ยจะถูกกดดันนะคะ ดังนั้นค่ะจึงมีการปรับลดตัวของ จี ดี พี ในกลุ่มของประเทศพัฒนาแล้วนะคะ ลงเหลือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และประเทศกำลังพัฒนานะคะ มาที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการชะลอตัวมากที่สุดในรอบ สามสิบ ปีค่ะ โดยเชื่อว่าแม้ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะค่อยๆชะลอตัวลงแล้วเนี่ย แต่ราคาสินค้าในบางประเภทเนี่ยยังคงสูงต่อเนื่องไปจากนี้นะคะ ส่วนประเด็นที่สองค่ะ ถือว่าเป็น positive sentiment นะคะสำหรับตลาดหุ้นจีนเลยนะคะ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยกำลังตั้งหน้าตั้งตารอดีกว่า ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยจะช่วยเหลือเศรษฐกิจยังไงนะคะ แล้วก็จะกระตุ้นเศรษฐกิจจีนยังไงนะคะ อย่างไรนะคะ หลังจากที่มีความไม่แน่นอนสูงค่ะ โดยเมื่อวานนี้ค่ะมีคำร้องขอนะคะ จากทางรัฐบาลกลางค่ะ ให้ธนาคารกลางใหญ่ให้ธนาคารให้ธนาคารใหญ่นะคะ มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงนะคะ ทั้งระยะสั้นระยะสามปี ระยะห้าปีนะคะ และรวมถึงเงินกู้นะคะ ก็ให้ปรับลดลงมาให้หมดเลยนะคะ โดยดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย ก็อาจจะถูกปรับลดลงในสัปดาห์นี้เลยนะคะ รวมถึงดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ธนาคารเนี่ยสามารถปล่อยสินเชื่อได้มากขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะถูกกระตุ้นมากขึ้นด้วยค่ะ ต้องบอกว่าแบงก์ใน State Enterprise นะคะ หรือรัฐวิสาหกิจของจีนได้แก่ Bank of China Industrial and Commerce Bank of China นะคะ แล้วก็ Bank of Communication นะคะ ก็ ยืนยันว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะสำหรับตัวของเงินฝากทั้ง ห้า ปี สาม ปี แล้วก็เงินฝากที่เป็น Basic หรือ Saving นะคะ โดยนักวิเคราะห์หลาย Fund House เนี่ยเขาก็ประเมินว่าธนาคารกลางจีนเนี่ย จะเริ่มมีการปรับลดดอกเบี้ยเงินฝากก่อนนะคะ และก็อาจจะเริ่มปรับลดดอกเบี้ยที่เป็น เอ็ม แอล เอฟ หนึ่ง ปีนะคะ ในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ และก็ตามมาด้วยการลด อาร์ อาร์ หรือเงินสำรองของธนาคารนะคะ เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้การปล่อยกู้เนี่ยมีมากขึ้น โดย เอ็ม แอล เอฟ เนี่ยจะมีการลดที่ สิบ basis point นะคะ ในเดือนนี้และในครึ่งปีหลังอีก สิบ basis point นะคะ ซึ่งก็ตรงกับที่ฝ่ายเราประเมินไว้ก่อนหน้านะคะ จากรายงาน Monthly เมื่อวานนี้นะคะว่ามีโอกาสสูงมากที่ทางการจีนเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจที่เร็วกว่ากำหนดในเดือนนี้นะคะ ซึ่งหากธนาคารใหญ่ค่ะเริ่มมีการปรับลดดอกเบี้ยนะคะ ก็จะเป็นการเตรียมให้มีการปรับลด เอ็ม แอล เอฟ ต่อไปนะคะ แม้ว่าอัตราดอกเบี้ยค่ะจะถูกปรับลดมาเพียงเล็กน้อยนะคะ แค่ เอ็ม แอล เอฟ แค่ สิบ basis point นะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากนะคะณปัจจุบันค่ะ ต้องบอกว่าในการฟื้นตัวของจีนที่ยังไม่แน่นอนนะคะ และตอนนี้เนี่ยจีนก็กำลังเสียสูญเสียโมเมนตัมในการลงทุนไปนะคะ ก็เท่ากับว่าการปรับลด เอ็ม แอล เอฟ สิบ basis point เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อส่งผลเชิงบวกนะคะ ต่อเศรษฐกิจเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อย จากการทดลองนะคะในในแบบจำลองโมเดลหรือ เอช เอช โอ เค หรือ SHOK นั่นเองนะคะ ก็มีการบ่งชี้ว่าหากมีการลด เอ็ม แอล เอฟ ที่ สิบ basis point เนี่ยจะทำให้ จี ดี พี ของจีนเนี่ยโตขึ้นมาเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ก็ต้องบอกว่าการส่งสัญญาณลด เอ็ม แอล เอฟ ครั้งนี้ค่ะ อาจจะเป็นสัญญาณที่มีนัยสำคัญต่อนักลงทุนทั่วโลกนะคะ โดยในประเด็นที่ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจจีนในปีนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นผลกระทบเชิงบวกทางอ้อมนะคะที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับ sentiment การลงทุนในจีนค่ะ จากโมเดล SHOK นะคะ หากมีการลด เอ็ม แอล เอฟ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า basis point เนี่ยก็จะทำให้ จี ดี พี ของจีนเนี่ยโตขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามค่ะ การลดอัตราดอกเบี้ยเงินฝากลงค่ะ จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้คนเนี่ยไม่ได้อยากฝากเงินนะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันต่ำลงนะคะ แล้วก็เอาเงินไปใช้จ่ายกับสิ่งอื่นๆค่ะ ส่วนการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ค่ะ ก็จะทำให้คนเนี่ยอยากกู้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ในส่วนของภาคอสังหาเนี่ยรัฐบาลอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจไอตัวของอสังหาเนี่ยในช่วงของไตรมาสสามปีนี้นะคะ โดยอาจจะมีการลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงอีกนะคะ แล้วก็ลดการวางดาวค่ะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีอำนาจในการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นค่ะ จากประเด็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็รวมถึง เอ็ม แอล เอฟ ในวันที่ สิบห้า นี้นะคะ ก็เลยทำให้ bond yield ของจีนเมื่อวานนี้ค่ะมีการปรับตัวลดลงมาค่ะค่อนข้างเยอะนะคะ และค่าเงินหยวนของจีนค่ะก็อ่อนค่าลงมาแรงเลยนะคะ แตะระดับที่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง ต่อดอลลาร์ค่ะ กลยุทธ์การปรับลดดอกเบี้ยในปีนี้นะคะของจีนถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะก็ต่อเนื่องมาจากเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะคะโดยจะเป็นการสร้างสมดุลของเศรษฐกิจจีนให้มีการใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดเพิ่มขึ้นค่ะโดยรัฐบาลจีนค่ะก็ใช้กลยุทธ์นี้นะคะเพื่อปูพื้นสำหรับการปรับลดดอกเบี้ยการปรับลดเงินสำรองในอนาคตนะคะก่อนที่จะมีการประชุมโพลิบูโรค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะหลังจากที่เศรษฐกิจจีนต้องบอกว่าบอบช้ำนะคะก็เผชิญกับความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะคะ consumption ลดลงกำไรอุตสาหกรรมก็มีการปรับตัวลดลงนะคะในทางกลับกันค่ะการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะทำให้ธุรกิจ หรือว่าสามารถกู้ยืมเงินได้มากขึ้นนะคะแล้วก็คนไม่จำเป็นต้องไปฝากเงินแต่นำเงินมาใช้จ่ายที่มากขึ้นเองค่ะส่วนประเด็นเรื่องของ geopolitics ระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะที่ยังมีความไม่แน่นอนนะคะก็ถือว่ามีข่าวเชิงบวกด้วยเช่นกันนะคะโดยแอนโทนีบลิงเคนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็จะมีแผนเยือนจีนในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะคะเพื่อพูดคุยกันนะคะ สรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยแล้วก็ยุโรปนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบแคบโดยสัปดาห์นี้ค่ะเป็น blackout period นะคะที่กรรมการเฟดเนี่ยไม่สามารถออกมาให้ความเห็นได้ก็รอการประชุมในสัปดาห์หน้าค่ะซึ่งจะมีตัวเลขสำคัญก่อนการประชุมก็คือตัวเลข ซี พี ไอ นะคะหรือเงินเฟ้อค่ะที่ตลาดประเมินว่าจะมีการชะลอตัวลงนะคะจาก สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และรวมถึง Core ซี พี ไอ นะคะจาก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยมากกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้นะคะค่าเงินดอลลาร์ค่ะมีการแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะคะในทิศทางเดียวกับ bond yield ค่ะราคาทองคำแฟลตนะคะอยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ค่ะส่วนราคาน้ำมันค่ะ ดับเบิลยู ที ไอ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ Brent อยู่ เจ็ดสิบหก เหรียญต่อบาร์เรลนะคะซึ่งราคาน้ำมันนะคะก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในระยะสั้นนะคะจาก sentiment เชิงบวกจากเรื่องของข่าวจีนเองด้วยแล้วก็ โอเปก ที่ลดกำลังการผลิตค่ะ ตลาดหุ้นเอเชียค่ะมีการปรับตัวผสมผสานนะคะโดยเช้านี้เนี่ยจีนมีการประกาศตัวเลข Trade Balance นะคะซึ่งจาก Bloomberg Consensus เนี่ยเขาก็ประเมินว่าการส่งออกแล้วก็นำเข้าเนี่ยจะชะลอตัวลงทำให้จีนเนี่ยเกินดุลการค้าลดลงนะคะโดยการส่งออกเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันค่ะต้องบอกว่าการส่งออกเนี้ยในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยของจีนปีนี้เท่ากับว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการนำเข้าค่ะจะเป็นการจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดือนที่ผ่านมาที่ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังบ่งชี้เรื่องของ consumption ที่มีการชะลอตัวลงในจีนค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้นะคะนักลงทุนที่เก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยเราก็จะอาจดูสัญญาณแล้วก็อาจจะมีคำแนะนำในการเข้าซื้อกองทุนหุ้นจีนนะคะตามคำแนะนำในมันลี่ที่ได้แจ้งไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ